ที่เหลือเนาะ
โอเค ฝากไอ้แอม เงินข่อย
อุบลนี้อุดมสมบูรณ์เหลือเกิน กล้วย อวบอิ่มบันเทิงใจ ส่วนมะพร้าวน้ำหอมนั้นอัดแน่นไปด้วยคุณภาพ คนรับไม่เท่าไหร่ คนเอามา มึงคงจะหนักหน้าดู เขามีความพยายามมากเหลือเกิน อย่างน้อยๆก็บอกว่าอุบลบ้านเฮาอุดมสมบูรณ์ โอ้ย กูขออวยพร ให้บัตรมึงมีลูก ลูกมึงไงขอให้มีคนเอามะพร้าวเป็นแสงไปให้ลูกมึงแบกกันสิเด้อบ่คุย